กองพัฒนาสหกรณ์ด้านการเงินและร้านค้า กลุ่มพัฒนาสหกรณ์บริการ เยี่ยมติดตามสหกรณ์เคหสถานบ้านมั่นคงคลองใหญ่จำกัด ที่ห้องประชุมสหกรณ์เคหสถานบ้านมั่นคงคลองใหญ่ จ่าอากาศสุภัทร์ ศิลารัตนชัย ประธานคณะกรรมการบ้านมั่นคง พร้อมด้วยคณะกรรมการร่วมให้การต้อนรับ และบรรยายสรุปความเป็นมาของบ้านมั่นคงคลองใหญ่ ให้กับนายพรระวีถนอมทรัพย์ ผู้อำนวยการกลุ่มพัฒนาสหกรณ์บริการและคณะกรรมการส่งเสริมสหกรณ์ กองพัฒนาสหกรณ์ด้านการเงินและการค้า ที่เดินทางมาติดตามผลการดำเนินงาน โครงการเพิ่มศักยภาพการดำเนินธุรกิจสหกรณ์ นอกภาคการเกษตร โดยการเดินทางมาในครั้งนี้สืบเนื่องมาจากกองพัฒนา สหกรณ์ด้านการเงินและร้านค้าดำเนินโครงการเพิ่มศักยภาพด้านการดำเนินธุรกิจสหกรณ์นอกภาคการเกษตร เพื่อพัฒนาระบบให้มีประสิทธิภาพ โดยเลือกสหกรณ์บริการเข้าร่วมจำนวน 25 แห่ง ทั้งนี้สหกรณ์บ้านมั่นคงคลองใหญ่จำกัด เป็นสหกรณ์ที่เข้าร่วมกองทุนดังกล่าวจึงได้ติดตามผลงาน ผลการดำเนินโครงการเพื่อเพิ่มศักยภาพ ให้มากยิ่งขึ้น โดยหลังการสรุปนั้นได้นำคณะทั้งหมดเยี่ยมชมโครงการบ้านมั่นคงคลองใหญ่